สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกับพวกเรานะครับ ช่อง Endure นะครับ
Endure ครับ วันนี้เออเขาเรียกอะไรดี ลุงแม็ก
ลุงแม็กไม่มาพี่
อ่าลุงแม็ก เขา
ติดธุระ
ติดอ่าติดธุระแล้วก็มาสายมาก
อ่า
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายเทปนี้ก่อน ก็เลยมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ไหนน้องออฟโชว์หน่อยครับ
เป็นอาหารที่แบบผมไม่เคยกินเลยนะ
ผมผมก็ยังนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยพี่
อ่า เรามาดูหน่อยเลย
<laughs> แข็ง
มันคือเนื้อจระเข้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไร แล้วก็ เราจะแอบถ่ายตอนที่ลุงแม็กเดินเข้าบ้านมานะครับ แล้วก็
กินข้าว
จะเปรียบอาจจะเปรียบเสมือนว่า เฮ้ย กูทำกับข้าวไว้ให้มึงแล้ว กินข้าวก่อนเด็กหิวแย่เลยอะไรเงี้ย แต่ที่แท้มันคือเนื้อจระเข้
ใช่
ดูว่าตอนที่เขาอ่ะตอนที่เขาไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
เขาจะชอบไหม
แล้วตอนที่หลังจากรู้แล้วเขาจะบ่นเราไหม
ใช่จะมี acting ยังไง
ไปดูกันครับ
ไปดีกว่าครับ
เราก็ได้ละลายตากแดดมาละจนเนื้อละลาย วันนี้เราจะมาทำเมนูจระเข้ทอดกระเทียมพริกไทย นะครับ มา ลงมาดูกันนี่คือครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าว่าหน้าตามันรสสัมผัสมันจะเป็นยังไง ก็มาดูเอามาสักครึ่งหนึ่งแล้วกันเผื่อหมาไม่แดก หรือเสือกอร่อย จะได้เออเก็บไว้ทำนู่นทำนี่ได้
แต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีตัวช่วยอยู่แล้ว
คือ
ลุงแม็กครับ
อ๋อลุงแม็กลุงแม็กเขาจะมาตอนที่แบบเขาไม่รู้นะว่าเราแบบ ทำเนื้ออะไร นี่นะ เนื้อจระเข้พอเราได้เนื้อจระเข้เอ้ยเดี๋ยวดูดิ มันเหมือนเนื้อไก่จริงๆนะคือผมเคยได้ยินที่เขาพูดว่าแบบเออมันก็เหมือนเนื้อไก่แหละรสสัมผัสรสนู่นรสนี่อ่ะมันก็เหมือนจริงนะ ดูดิเหมือนไก่เลยแต่มีบางส่วนที่ไม่เหมือนไก่อย่างเช่นแบบส่วนเนื้อแดงๆเนี่ยเออไม่เหมือนแต่ถ้าเนื้อขาวเหมือนเลยเราก็เอาพริกไทยกับพริกไทยกระเทียมที่ตำเอาไว้นะ พริกไทยกระเทียมที่ตำไว้ลงไปปั๊บเกลือ ผมไม่อยากทำเมนูที่มันแบบเขาเรียกอะไรดีวะเมนูที่มันมีรสชาติหรือว่าพวก
พวกกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะ
เครื่องเทศอะไรที่มันเออมันกลบกลิ่นเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะชูรสชาติได้ไม่ดีเท่าผมก็เลยเอาแค่แบบเค็มๆพริกไทยกระเทียมพอเดี๋ยวเราไปดูกันตอนหมักเสร็จครับสิบห้านาทีเจอกันผมจะหมักแค่นี้นะถ้าบ้านอื่น
อืม
อาจจะใช้น้ำมันหอยนู่นนี่นั่นอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยผมจะใช้แค่นี้พอเออ และอย่างหนึ่งผมจะใส่ไอ้นี่แป้งทอดกรอบมาผมจะทอดแบบ แห้งๆนะอ่าผมจะทอดแบบแห้งๆก็จะชุบจะชุบแป้งทอดกรอบอันนี้ผมซื้อมาจากดองกี้มันของญี่ปุ่นนะไม่รู้ว่ายี่ห้อที่อะไรก็คงหาซื้อยากหน่อยถ้าจะซื้อก็ไปที่ดองกี้กันแล้วกันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าอยากรู้ว่าดองกี้ไปที่ไหนเราไปติดตามได้นะ
อ่าในเทปเราก็ทำรีวิวแล้ว
ใช่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะหมักเนื้อจระเข้ทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีราวๆนี้ แล้วเราค่อยเอามาทอด ให้มันแบบ สวยเหมือนไก่ทอดแน่ชัวร์ ใครๆก็ต้องหลงเชื่อ ถ้ามันยาวไปก็ตัดแต่งหน่อยนะ เดี๋ยวไปหมักก่อน ไป
Two thousand years later.
เราก็ได้แอบทอด เราก็อยากรู้เหมือนกัน นี่เราก็ได้แอบทอดมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไปดูในบ้านดีกว่าวะย้อนแสง ทีนี้เราก็ได้
เรียบร้อยแล้วครับ
เทสมานิดนึง
สองชิ้น
สองชิ้นถ้วนๆ มาหยิบไป ก่อนที่เราจะแกล้งเขาเราก็ต้องรู้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์เราเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ที่ผมจับมาคือกรอบนะ เฮ้ย มันน่าจะกรอบอยู่นะลุง
นี่ผมผมทอดมาแบบกรอบๆไปนะ เหมือน เหมือนไก่ เหมือนมันหมู เหมือนมันเนื้อ
เออผมว่ามันเหมือนแบบมันมันหมูอ่ะ
อืม
ลองกินไหม
ชิมไหม
ให้อีเหรอ
กูว่าอร่อย เหมือนกินมันหมูเลยกูอะของกูอร่อย
อร่อย
อืม อันนี้อร่อย
อร่อยช้าไปหน่อยโทษที
ทั้งไงเราจะไปแกล้งเขาสึกทำของอร่อยไปให้เขาแดก แย่ว่ะ
เฮ้ยผมว่าอร่อยอะพี่
อืม เดี๋ยวเราลองไปดู react ตอนที่ลุงแม็กเขากลับมาถึงบ้านก่อนแล้วกัน ผิดแผนเลย มันบอกว่ากำลังกลับนี่แวะ แวะกินข้าวอาหารตามสั่งแป๊บนึง ผมก็เลยบอกว่า เหลือท้องไว้ให้ด้วย มันโอเคโอเคครับผ่านครับมันชิมชัวร์เดี๋ยวเรารีบทำกับข้าวก่อนดีกว่า เมื่อกี้เอ่อมีเหตุฉุกเฉิน อยู่ดีๆแม่งแม่งก็กลับมาก่อนเวลาไอ้เหี้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องโกหกอะเราจะต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูไก่กระเทียมเพราะสีแม่งเหมือนที่สุดอ่าเป็นเป็นไก่กระเทียมแบบแห้งแบบทอดกรอบๆอะไรเงี้ยหลอกมัน
ไก่ไก่ ไก่
เดี๋ยวมาดูกัน นี่เราจะไม่อัดอะไรเยอะแค่แค่ทอด ขั้นตอนแรกก็ตั้งไฟ แล้วก็คุมไฟดีๆอย่าให้มันไหม้อะว่างั้นอะ
เอาแสง
ไม่เป็นไรย้อนแสงก็ย้อนไปเพราะตอนนี้ต้องเร่งกับเวลา
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าลุงแม็กใกล้มาแล้วครับ
เหตุฉุกเฉินนะ
เหตุฉุกเฉินครับโหเชี่ยเอาต้องกูเตรียมตัวไม่ทันเลย เราก็ใส่ใส่ไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกเหลืองทองอ่ะแค่นั้นแหละไปดูกันแค่นี้แหละ
เหมือนไก่นะพี่
ไก่เลย
เรียบร้อย คนกินตาย
คนคายติดคุก
ไปดีกว่า
อันนี้เราก็เริ่มทอดไก่กระเทียมแบบสูตรแห้งนะดูบรรยากาศแล้วก็พี่สมภูมิเพิ่งมาเมื่อกี้เขาไปทำธุระมา
ใช่ครับ
แหมมีอะไรก็ขอโทษผู้ชมหน่อยไหม
ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ที่ผมไม่ได้ลงมือทำ
ไม่มีคนเล่นมุกเลย
อะโถเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ตอนรีวิวผมจัดให้แบบแจ่มๆเลย
ได้
คือมุกมันต้องแบบ โอ้โห คนดูต้องเอาไปใช้แบบจีบสาวๆได้แน่นอน
ได้ ฝากรบกวนด้วยนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวเราจะรีวิวกันไหนถ่ายถ่ายถ่ายสีสันถ่ายสีสันให้ลุงแม็กดูหน่อยว่าเป็นไงครับ
ได้เดี๋ยวผมจะชิม โอ้โห
เป็นไงโอ้โหจี๊ดจี๊ดจ๊าดน่ากินมากกูถามจริงอ่ะเนี่ย
น่ากินนะ
เฮ้ยน่ากินจริงกลิ่นนี้กลิ่นนี้หอมฟุ้งเลยอะทอดไก่อะลุงเมฆ
นะ ใช่แล้ว
ทอดอะไรก็ทอดได้ใช่ไหมล่ะ
แต่อะไรวะ
แต่อย่าทอดทิ้งกันก็พออย่าทอดทิ้งของผมนะครับทอดอะไรก็ทอดได้ครับแต่อย่าทอดทิ้ง <laughs> เป็นไงกรุบกรุบจับไหม
ผมว่าเรารอไปรอชิมดีกว่าพี่นะ
เออเออแค่นี้แหละ
ไปดีกว่าครับ
แค่ให้ถ่ายบรรยากาศว่าลุงแม็กเพิ่งมา
ป้าย
ตอนนี้ตอนนี้รีบมาชิมแล้วมาชิมแล้ว หลอกหลอกมันให้ไปหยิบข้าวอยู่นี่อ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟ ไอ้เหี้ยเนื้อจระเข้ นี่ครับน่ากินสดๆดู โอ้โห สีเหลืองทองอลาม
ผมอยากกินแล้วเนี่ย
ชิมเลยครับ
อันนี้แล้วกันครับ
ทำไมมันมันทำไมกว่ามันทำไมกว่าชิ้นอื่น
ก็มันแบบมันเหมือนจะมีแบบมันมันครับ
มันอ๋อมันมันแทรก
ใช่มันน่าจะแบบครบเครื่องดี
เป็นไงกรอบกรอบ
อืม กรอบจริงครับ
เป็นไง
ผมได้กลิ่นกระเทียมครับ
อ่าอ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็ออกเค็ม
อ่ารสสัมผัสของเนื้อ
กรอบ
อ๋อออกไปทางแบบแห้งๆ
กรอบ
กรอบอ่า
แห้งๆออกแห้งๆอ่าเป็นเหมือนแบบเหมือนพริกไทยกระเทียมอีกประประเภทหนึ่ง
ทอดแห้งๆเงี้ยผมชอบนะ แบบแห้งอ่ะ
อ่าแบบแห้งมันจะมีแบบเปียกแบบแห้งใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยแบบแห้งกรอบผมว่ากินกับข้าวเหนียวอร่อยแล้วรสรสที่ผมได้ก็คือ
อ่าอ่า
ออกออกไปทางเค็มแต่ไม่ได้เค็มมากแล้วก็จะมีกลิ่นของกระเทียม
อืม
ก็คือน่าจะเป็นแบบไก่กระเทียมมาแหละ
อ่าแล้วแบบหนาอ่าแบบหนาเป็นยังไงแบบหนา
แบบหนา
อ่าลองชิมแบบหนาด้วยเมื่อกี้มันบางใช่ไหมลองชิมแบบหนาลองจิ้มดู
โอเค ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองจิ้มดูก่อน
อ่าเดี๋ยวโชว์โชว์กล้องนิดนึงด้วยอ่า อ่า
อืม
เป็นไง
ก็นุ่มนะ
ถือว่าโอเค
ไม่ไม่ได้กรอบอย่างเดียว
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
ใช่
อ่า
ไม่หนึบหนับนะ
ไม่ครับ
ไม่ไม่
อ๋อ
ถือว่าผ่านไหม
ผ่านอร่อยเลยอ่ะ
กี่คะแนนพี่อันนี้
วันนี้เหรอผมไม่กล้าเลย
เฮ้ยให้เก้าเลยนะ
โอ้
ใช่แต่คือถ้าจะให้ผมให้สิบแบบผมต้องทำเองผมถึงให้สิบ
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้เขาทำมาผมให้เก้า
แต่อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์ใหม่เว้ย
ได้
อะไรครับเนี่ย
มันเป็นไก่
ไก่
ไก่มีหาง
เดี๋ยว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 
มันเป็นไก่มีหาง
ไก่ไก่บ้านคุณที่ไหนมันมีหางครับเนี่ย
อ่า มันเป็น ไก่มีเกล็ด
อะไรคือไก่มีเกล็ดกับเนี่ย
มีสี่ขา
อ่า
หางยาวๆ
คือเนื้อหมาเหรอครับ
ใช่หมาโป้งมีเกล็ดไอ้เหี้ย
อ้าว
ให้พี่ทายดูอ่ะคืออะไร
ก็ต้องเป็นไก่อะแหละ ไก่อะไรวะมีเกล็ดแล้วพันธุ์ใหม่ด้วยไก่อะไรวะ
อยู่ในน้
ขึ้นน้ำลงน้ำได้อยู่บกก็ได้อยู่แห้งก็ได้
ไก่เหี้ย
เกือบเหมือนเหี้ย
ไก่ตะกรวด
ำเกือบแล้วเกือบแล้ว
มันมันไม่ใช่ไก่แล้วกันที่มึงแดกไปอ่ะ
หมู
มันอยู่ในน้ำแล้วก็ขึ้นน้ำได้ด้วยนะมีเกล็ดด้วยนะ
จระเข้เหรอจระเข้เหรอจระเข้เหรอ
ใช่
นี่เหรอ
จริงๆครับ
ใช่อย่างนั้นเนื้อจระเข้
ไอ้เหี้ย แบบที่
เนื้อจระเข้
ไอ้เหี้ยแบบที่กูคิดว่าจะเล่นมุกเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่จริงๆไม่ปูไอ้
คิดคิดว่าจะปูมุก
ของจริง
เหี้ยนี่จระเข้จริง
เอาเราแต่เหมือนไก่
เป็นไง
ของจริง
เหมือนเหมือนไก่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแน่นแน่นกว่า
นี่กูนึกมึงจะอ้วกอะเนี่ย
ไม่อ้วกครับ
อ๋อไม่อ้วก
เพราะว่าจระเข้อุตส่าห์เสียสละ
อ๋อเสียสละ
ให้ โอ้โหงี้ผมก็จบเลยผม
กินต่อ
ผมก็อุตส่าห์คิด
ปูมุกมา
คิดมุกว่ามันคือไก่
อ่ะเอาเล่นซะหน่อยจะได้ไม่เสียดาย
แต่หลายคนอ่ะสงสัยไหมว่าทำไมอ่ะหงอนไก่มันถึงสีแดงแล้วแล้วหน้าไก่มันถึงต้องสีดำ
ทำไม เออทำไมเออทำไม
สงสัยป่ะเพราะว่าแดดไง
แดกทำไมวะ
แดดแรงอ่ะมันทำให้ไก่หน้าดำ
อืม
แต่น่ารักจังอ่ะทำให้ผมหน้าแดง เฮ้ย
ฮะ
กูว่าช่วงนี้รู้สึกแบบหน้ามึงแบบด้านๆขึ้นนะเว้ย
หน้าด้าน
เออมันด้านๆขึ้นอ่ะ
ทำไมวะ
ด้านไหนก็น่ารักกิ๊กมี่ พอพอพอ
สวยๆ
นี่มันนี่มันนี่มันเนื้อคอคอได้จริงเหรอครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาซอเดี๋ยวไปดูต้นคลิปแล้วกัน
อืมอ่ะแล้วลุงเม็กชิมแล้ว
มันก็เนื้อขาวๆเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยอร่อย
อืม นี่ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้นะ
คิดอยู่คือว่าก่อนทอดอะผมดูแล้วเหมือนเนื้อไก่ แต่พอกินปุ๊บว่าเอ๊ะทำไมมันแอบแน่นๆเหมือนหมูเลยวะ
กูเสียวอยู่
อืม
มึงทำไมไม่อ้วกวะกูตั้งใจให้มึงอ้วกเลยนะ
ไม่ว่าไม่ว่าเพราะว่าแดดแรงทำให้ไก่หน้าดำ
อืม
แต่น่ารักจังทำให้ผมหน้าแดงผมเลยไม่ว่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ครับ
และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้เราหลอก มันไม่สำเร็จมันไม่อ้วก
จบละ
แย่เลย
และที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ
หัวใจผมด้วย บ๊ายบายคร
อย่าลืมกดัไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ
โคตรอร่อยเนี่ย